รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้เราอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ และขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและมาเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้าทุกทุกวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่ง มาโดยตลอด ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ที่เราหวังกันว่าจะให้ความรัก อะไรอะไรซึ่งกันและกันนั้นก็ผ่านพ้นเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าวันวาเลนไทน์นั้น เป็นประเพณีของชาวต่างชาติคือของฝรั่งมังค่าเขาแต่เราคนไทยก็รับได้หมดนะก็วันวาเลนไทน์เราก็หวังจะให้ ซึ่งความรักแก่กันและกันหรือมีความรักให้แก่กันและกันแต่บางครั้งบางคราวก็จะเผลอ พลั้งไปบ้างเรียกๆให้ความรักด้วย มอบให้กันด้วยตัณหาราคะก็จะทำให้ เสียอกเสียใจไปจนตราบถึงถึงตราบเท่าถึงวันตายฉะนั้นความรักในทางพุทธศาสนานั้นเป็นความรักที่เราท่านทั้งหลาย สมควรที่จะมีให้แก่กันตลอดกาลตลอดเวลานะฮะเราจะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาจะว่าจะรักพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างเนี้ยเป็นความรักที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์หรือว่าแม้แม้แต่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเราก็ขอให้มีความรักซึ่งกันและกันอย่าคิดร้ายทำลาย อ่อ ซึ่งกันและกันในทางเอ่อใดก็ตามต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะฮะ ก็ก่อนวันวาเลนไทน์หนึ่งวันหลวงตาก็ได้รับ อาราธนาจากเอกอัครราชทูต ของ อิหร่านที่ประเทศไทย นะก็ได้ กราบอาราธนาหลวงตาไปร่วม ประชุมปรึกษาหารือกันหรือว่าไปร่วมในการจัดงานการปฏิวัติ ของ อิหร่านนะเป็นเวลาครบ สี่สิบ ปี หรือว่าวันชาติของอิหร่าน อีกประการหนึ่งก็เป็นการ มีความประสานสัมพันธ์ มีความรักซึ่งกันและกันในทางศาสนา นะฮะเราแม้แต่จะจากเชื้อชาติต่างศาสนา อิสลามพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์อินดูหรือไม่มีศาสนา แต่เราก็มีความรักใคร่ปรองดอง สามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่คิดร้ายไม่คิดทำลายซึ่งกันและกันเนี่ยอันนี้เป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดียินดีฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้โยมจะนับถือศาสนาใดก็ตาม ขอจงอย่าได้คิดร้ายคิดทำลายคิด รังแกซึ่งกันและกันทั้งในบุคคลในพุทธศาสนาหรือว่าต่างเชื้อชาติต่างศาสนาเราก็อย่าไปแบ่งแยกเชื้อชาติแต่แบ่งแยกชาติศาสนาขอให้เรารัก ใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ยึดถือหลักธรรม ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพรหมวิหารธรรม ถ้าเรามีพรหมวิหารธรรมแล้วโยม การคิดร้ายทำลายซึ่งกันและกันไม่มีเพราะอะไรมีความรักใคร่ให้ความรักใคร่ด้วยความนับถือกันนะอย่างเนี้ยแล้วก็ขาดเหลือเกื้ออะไรก็เกื้อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกันคือเมตตากรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์กัน มุทิตาเออเมื่อเขาได้ดี เราก็ไปแสดงความยินดีหรือประเทศใด อยากเจริญรุ่งเรืองเราก็ อนุโมทนาสาธุการร่วมอนุโมทนาสาธุการด้วย อาอาจจะบางประเทศ ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนเราก็ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมไปช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์กันอย่างที่ประเทศ ตุรกี ทุกประเทศไปช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์กันประเทศไทยเรา ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะเกื้อกูลสงเคราะห์เนี่ยไปช่วยค้นศพ ส่ง เงินส่งสิ่งของเครื่องใช้ไปช่วยสงเคราะห์นี่เรียกว่าเรามีพรหมวิหารธรรมฉะนั้นศาสดาทุกศาสดาโยมท่านสอนดีสอนให้มีคุณธรรมจริยธรรมนะ และก็รักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามของแต่ละประเทศแต่ละชาติแต่ศาสนาไว้แล้วก็ในช่วงนี้ วัน ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงเนี่ยหลวงตาก็ได้มีกำหนดกฎ ปรึกษากันแล้วว่า วันที่หลวงตาได้ย้าย จากวัดไซตลาดน้ำบางขุนเทียนมา ฟื้นฟูวัดหัวกระบือนี้จากที่วัดที่ชำรุดทรุดโทรม มากหาผู้ มาดูแลรักษาไม่ได้หรือฟื้นฟูอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่ว่าหลวงตาได้รับการขอร้องจากพระเถระผู้ใหญ่ให้มา ฟื้นฟูวัดหัวกระบือซึ่งชำรุดทรุดโทรมมากนะในสมัยนั้นก็ ครบ ห้าสิบ ปีในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ก็หลวงตาก็ได้ปรึกษาหรือกับคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ว่าเราก็จะเชิญท่านผอ.เขต และโรงเรียน ในพื้นที่เขตบางขุนเทียนทั้งหมดนะก็มี ยี่สิบ กว่าโรงเรียน เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างความสมัครสมานสามัคคีแต่ละโรงเรียนด้วยนะขอโรงเรียนละห้า ห้าคน ให้คณะครูอาจารย์ส่งนักเรียนมาบรรพชาสมณเณร ไม่ใช่บรรพชาสมณเณรภาคฤดูร้อนเป็นบรรพชาสมณเณรเพื่ออะไร น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่ สมเด็จพระองค์ภา ซึ่งพระองค์มีพระนามยาวแต่เราจะ เรียกกันว่าพระองค์พราพระองค์พาคือ พระองค์ซึ่งทรงมีพระอาการประชวรอยู่ขณะนี้ขณะนี้ได้ทราบว่าพระองค์ทรงมีพระอาการดีขึ้นแล้วด้วยการอธิษฐานจิตจากวัดวาอารามต่างๆจากพระสงฆ์สมณเณรและคณะ ญาติโยมทั้งสาธุชนทั้งประเทศทั้งพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูเราก็ อธิษฐานจิต ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเพื่ออะไร น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอธิษฐานจิตขอให้มีพระปฏิหารมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น นะให้พระองค์ทรงหายจากการพระประชวรโดยฉับพลันฉะนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ก็ขอเชิญเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีบุตรหลาน ที่มีอายุ ตั้งแต่สักสิบสี่ สิบห้าขึ้นไปนะแล้วรู้ว่าอายุครบบวชนะเราจะมีบวชทั้งพระบวชทั้งเณร บวชพระ บวชเณรก็เรียกบรรพชาบวชพระอุปสมบทบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะเป็นเวลาสักเก้าวันหรือสิบห้าวันนะอย่างน้อยก็เก้าวันหรือได้สิบห้าวันก็ควรจะเป็นสักสิบห้าวัน ญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาส มีเวลาเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม เป็น บวชนาคถวายหรือว่ามีบุตรหลานจะมาเข้ามากวากบวชก็เชื้อเชิญเจริญพรติดต่อได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรือว่าโยมไม่มีบุตรหลานจะบวชมีกุศลศรัทธาจะร่วมเป็นเจ้าภาพบรรพชาอุปสมบท บวชนาคหมู่เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ภา ในคราวครั้งนี้นะก็เชื้อเชิญเจริญพรวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เป็นวันจัดงานก็ เชื้อเชิญเจริญพรนะฮะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้แก่ตัวเราแล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราได้กระทำนั้นเนี่ยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านอธิษฐานจิตขอให้พระองค์ทรงมี ทรงหายจากพระอาการพระประชวรโดยจบโดยฉับพลันและทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานแล้วพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานฉะนั้นวันนี้ในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบพัฒนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงพระกริ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าเทพเจ้าความสำเร็จและทวยเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบอาราธนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ และราชวงศ์จักรีทุกพระองค์และขอจงอธิษฐานแผ่บารมีให้พระองค์พาทรงมีพระอาการหายจากอาการพระประชวรโดยฉับพลันและพระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานตลอดกาลเป็นนิจตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ ขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเลสิบเก้านะคะตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาเรามาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะหากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ